สปอย LOOKISM ตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเนบ DARKHEART ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผมถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับหรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ยสามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับเข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
ก็เรียกได้ว่าตอนก่อน peak shit นะครับ ส่วนตอนนี้คือ dog shit นะครับผม <laughs> นะครับ ตอนก่อน peak shit ตอนนี้ dog shit นะ เรียกได้ว่าเอ่อพูดตามตรงผมค่อนข้างที่จะผิดหวังในตอนนี้อยู่จุดหนึ่งมากๆเลยนั่นเองนะครับผมก็ผมจะผิดหวังเรื่องอะไรนั้นก็มาฟังสปอยกันเลยแล้วกันนะครับ โดยเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ ก็เรียกได้ว่าอ่ะในส่วนของคิมยองมันก็มาถึงใช่ไหมเสร็จปุ๊บมันก็คุยกับพี่ชายมันไปนะครับผมแล้วก็พี่ชายก็บอกว่าเออเดี๋ยวแบบว่าพี่นะจะแบบว่าย้อนให้แบบว่ายุคเนี่ยมันกลับไปเหมือนยุคสมัยก่อนที่คิมกับระยงเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าแบบว่าให้อธิบายแบบชัดเจนมากๆนะก็คือยุคสมัยที่คิมกับระยงอ่ะเพิ่งจะแบบว่าจัดการกับชินเกนไปเป็นที่เรียบร้อยหรือขับไล่ชินเกนออกไปได้ใช่ไหมนั่นแหละช่วงนั้นเลยน้องเอ๋ยแล้วนายก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของฉันด้วยคิมยองมาเรามาเดินไปด้วยกันเถอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมเสร็จปุ๊บคิมยองมันก็ตอบปฏิเสธไปนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าตรงนี้ผม หนึ่ง เอ แล้วนะคือผมเข้าใจแหละว่าคิมยองมันอยู่แบบฝั่งดีอะโดยแบบว่าโดยรวมอะนะแต่ว่า ถ้าแบบมึงไม่คิดเลยเหรอว่าถ้ามึงตอบปฏิเสธแล้วพี่มึงจะเอาขวานมาเฉาะหัวมึงแบะเนี่ย มึงจะทำยังไงนะครับ <laughs> มึงจะทำมึงคิดจริงเหรอว่ามึงจะสู้พี่มึงได้หลังจากที่พี่มึงมาบุกบิ๊กดีลไปแล้วรอบนึงแล้วแบบฮันชินอูคือแทบทำอะไรไม่ได้นะครับผมเรียกได้ว่ายังไงว่ากันตามตรงอ่ะคิมยองอ่ะมันน่าจะเคยได้ยินแบบชื่อเสียงเรียงนามคิมกีแทมาจากทางใดทางหนึ่งอยู่แล้วนะครับทำไมคิมยองมันถึงแบบว่าดูไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรนี้ผม หนึ่ง เอ แล้วนะแต่จุดที่ผมแบบว่า ไม่ชอบสุดเลยนะเว้ยในตอนเนี้ยคืออ่ะหลังจากที่คิมยองมันปฏิเสธ offer ไปใช่ไหมไอพี่มันก็จะเอาขวานเฉาะหัวแบะแล้วแล้วตำรวจมันก็มาผมก็คิดอ่านี่ไงคิมยองที่กูรู้จักเรียกตำรวจมานะครับผมสรุปไม่ใช่ เอ้าไอ้ห่าคิมยองนะเว้ยคิมยองตัวละครหนึ่งในตัวละครที่แม่งค่อนข้างที่จะแบบฉลาดประมาณนึงเลยในเรื่องนะครับถ้าไม่นับพวกแบบตัวละครสายสมองอย่างยูจินชเวหรือแบบดีจีอะไรอย่างเงี้ยคิมยองผมให้เลยนะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ฉลาดที่สุดเลยนะครับผม แต่แบบทำไมมาในภาคนี้คือมึงมาโดดๆมาคนเดียวไม่เรียกตำรวจด้วยหลังจากที่มึงเห็นความชิบหายทั้งหมดไปแล้วคืออะไรอ่ะทำไมมึงถึงไม่ได้เรียกตำรวจอ่ะทำไมอ่ะ คือ นั่นแหละนะครับผมมองมันไม่ make sense นะครับผมการที่จะแบบว่าเอาให้แบบตัวละครที่ฉลาดระดับคิมยองเนี่ยอยู่ดีๆแม่งก็มาแบบดื้อๆโดยที่ไม่มีแผนการอะไรเลยนะผมมองว่ามันดูแบบแปลกไปนะครับผมคนเรียกตำรวจควรจะเป็นคิมยองเว้ยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอ่ะมันก็มาเฉลยนะครับว่าสรุปคนเรียกตำรวจคือใครคนเรียกตำรวจนั้นนะครับผมไม่ใช่จุนกูนะครับแต่เป็นในส่วนของตัวลีจิฮุนนั่นเองนะครับผมลีจิฮุนก็เรียกตำรวจมานะครับแล้วก็โทรไปหากีแทนะครับผมบอกว่าเออที่กูเรียกตำรวจเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพื่อหยุดมึงนะเพราะว่ามันข้ามเส้นนะเออกีแทมันข้ามเส้นกูไปแล้วนะคือกูบอกว่าสาเหตุที่ไม่ได้ขัดมึงตอนที่มึงไปปูซานเนี่ยไม่ใช่เพราะกูไม่รู้นะเว้ยกูรู้แต่สาเหตุที่ไม่ขัดอ่ะเป็นเพราะว่านึกว่าจะไปเอาตัวจินลังฮยองซอกมาให้ไงแต่มึงดูมึงดูสิ่งที่มึงทำมึงทำอะไรลงไปฮะถามจริงจินลังแม่งสภาพนั่นแหละอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะว่าเออลีจีฮุนมันรู้สถานการณ์ตรงนั้นได้ยังไงนะกูก็งงใจนะมันรู้ได้ยังไงมันมีตาทิพย์เหรอนะครับผมแต่เป็นว่านั่นแหละนะครับลีจิฮุนมันรู้สถานการณ์นะครับแล้วก็แบบว่าชิบหายแล้วกูแม่งจะให้มันพาตัวจินลังกับฮยองซอกมาสรุปแม่งจะฆ่าทิ้งหมดเลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ต้องหยุดก่อนนั่นเองนะซึ่งก็นั่นแหละนะผมเข้าใจนะครับผมว่า มันอยากจะโชว์ความฉลาดลีจีฮุนไงจานปาร์กอะเออนะครับผมแล้วไม่ใช่แค่นั้นอยากจะโชว์อำนาจของตำรวจคนนั้นด้วยนะครับผมกับตำรวจที่นั่งอยู่ข้างๆลีจีฮุนอะไรประมาณนั้นที่เป็นแบ็คลีจีฮุนเนาะเอออยากจะโชว์เข้าใจแต่แบบอยู่ดีๆแม่งทำให้บทคิมยองโง่ไปเลยอ่ะคือแบบอะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะทำไมมันแบบฆ่าคิมยอง <laughs> ฆ่าความฉลาดคิมยองได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอนะครับผมก็เลยนั่นแหละนะไม่ชอบเลยนะครับผมนี่คือหนึ่งจุดที่ผมไม่ชอบสุดเลยในตอนนี้นะ แต่ก็นั่นแหละนะครับก็อาเสร็จสับไปนะครับไอ้กีแทมันก็โดนจับไปก่อนนะครับผมแต่ก็คือไม่ได้เข้าคุกอะไรแหละนะครับก็ถ้าที่ดูก็คงไม่ได้เข้าคุกเนาะแค่โดนจับเพราะแบบว่าพอสถานการณ์เฉยๆนะครับผมตัดกลับมานะครับที่เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เช้าทุกอย่างเรียบร้อยเคลียร์หมดละนะครับก็เรียกได้ว่าฮยองซอกนะมันก็มานั่งที่โรงพยาบาลนั่งจ่อยอยู่กับคิมคิมยองนะครับผมซึ่งก็ จิรังนะครับเข้าห้องผ่าตัด ไอ ซี ยู เลยประมาณนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าก็อ่ะผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ฟื้นนะครับหมอก็บอกว่าไม่รู้จะเป็นยังไงนะในอนาคตซึ่งก็ดูจากทรงก็ก็ก็ยังไงก็ฟื้นอยู่แล้วแหละนะครับอาจจะไม่ได้ฟื้นในเร็วๆนี้นะ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมเรียกได้ว่าก็อ่ะเรื่องจินลังมันก็อ่ะเสร็จสับไปนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยก็เดินกำลังจะเดินออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วก็ไปเจอทีวีนะที่ประกาศข่าวเรื่องเกี่ยวกับปูซานเนาะก็เลยคุยกับคิมยองที่มาด้วยกันนะครับผมไปประมาณว่าโอ้โอเคเรื่องดังไว้ออกข่าวแต่สรุปแล้วไม่ได้ออกข่าวเกี่ยวกับกีแทเลยนะครับผมฮยองซอกกับคิมยองก็แปลกใจนะครับเป็นการบิ้วขึ้นไปอีกว่าตำรวจนั่นน่ะคือแม่งบอกว่ายศสูงมากนะซึ่งกูรู้แล้ว กูรู้แล้วนะครับผมไม่ต้องย้ำหลายรอบก็ได้นะเออนะซึ่งก็เลยดูวันนั่นแหละนะครับผมก็แบกมันหนานะครับซึ่งก็ทำให้ฮยองซอกกับคิมยองหน้าเหวอคิมยองหน้าเหวอได้ยังไง ฮยองซอกกูพอเข้าใจแต่คิมยองแม่งแบบ หมด look แล้วอ่ะหมด look แบบช่วงภาคไอเนี่ยภาคตามล่าบิ๊กดีว่ะช่วงนั้นคิมยองแม่งโคตรหล่อโคตรเท่โคตรฉลาดเลยนะเว้ยคือบุกไปแบบจับตัวยูจินเลยอ่ะแค่ว่ายูจินแม่งแบบซ้อนเหลี่ยมอีกชั้นหนึ่งเฉยๆอ่ะแต่แบบตอนนั้นก็คือคิมยองมันก็สั่งการเรื่องซองโยฮันอะไรต่างๆก็คือแม่งแบบวางแผนมาอย่างดีเลยอ่ะทำไมทีละภาคนี้มึงไม่แบบมีไม่ได้เศษเสี้ยวของภาคนั้นมาเลยวะ กูเลยไม่เข้าใจความฉลาดมึงหายไปไหนหมดอ่ะในช่วงที่แบบมึงนั่งทำธุรกิจสีเทาอ่ะช่วงนั้นมันหายไปไหนอ่ะช่วงสมัยก่อนที่มึงฉลาดฉลาดอ่ะมันหายไปไหนหมดวะความฉลาดของมึงอะคิมยอง <laughs> มันบินไปไหนหมดวะแม่งเอ้ยหลังๆมามีแต่ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็พลังสายเลือดต่อยตายต่อยตายแม่ง Battle ไอ คิว ก็บ่นอยู่ว่ามันหายไปนอกจาก Battle ไอ คิว หาย ไอ คิว มันก็ยังจะหายด้วยเหรอกูจะบ้าตายนะครับก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าเอ่อตอบเนื้อเรื่องนะก็อ่ะแบ็คมันก็หนาใช่ไหมเสร็จปุ๊บตอนนี้มันก็ตัดมาที่ตัวลีจีฮุนนะครับลีจีฮุนเนี่ยก็เหมือนว่าจะอ่าเหมือนแบบก่อตั้งประชุมอะไรขึ้นนะครับนักข่าวมันก็แบบว่ามาแบบเอ่อถ่ายถ่ายทอดสดใช่ไหมลีจีฮุนมันก็แบบโอเคครับทุกท่านครับวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องสำคัญจะมาประกาศแล้วก็จบตอนไปนะแค่มีมีแค่นี้ครับนะฮะ <laughs> เนี่ยจริงๆมันน้อยมากครับตอนนี้นะแล้วก็แบบ นั่นแหละผิดหวังอะ <laughs> ผิดหวังอะเอ่อคิมยองโดน nerf ความฉลาดโดน nerf Battle ไอ คิว ไปไม่พอนะโดน nerf ความฉลาดด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อฮยองซอกมันก็มานั่งจมปักอีกนะว่าตัวเองแม่งอ่อนแอนะครับผมตัวเองอ่อนแอจริงๆนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ประมาณนั้นอะมันก็บทเก้ๆกังๆอะไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเลยครับสำหรับตอนนี้นะแต่ก็เป็นว่าถ้าเกิดสมมุติใครที่ชอบตอนนี้เนี่ยก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าเกิดคุณชอบก็ดีแล้วนะครับผมการที่คุณสามารถ enjoy อะไรได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าการที่คุณไม่สามารถ enjoy ได้แล้วใช่ไหมล่ะเออนะครับก็ดีแล้วนะครับผมดีแล้วนะ ก็นั่นแหละนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะผมจะมาทำการ spoil ใหม่เงี้ยแหละทุกๆอาทิตย์นะจนกว่ามันจะไม่มีคนดูนะครับผมผมมา spoil ทุกๆวันอาทิตย์นะครับตอนบ่ายสามนะเรียกได้ว่าคลิปผมจริงๆผม spoil ตั้งแต่วันพฤหัสที่ตอนมันลงเลยแหละนะครับผมทำตั้งแต่วันที่มันลงเลยนะแต่ว่ากว่าจะตัดกว่าจะอะไรนะเพื่อไม่ให้แบบว่าผมต้องเร่งเกินไปผมก็ขอเป็นวันอาทิตย์ก็แล้วกันตอนบ่ายสามตรงของทุกวันเนาะ กูพูดอะไรว่าบ่ายสามตรงของทุกวันบ่ายสามตรงของวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าเอาวันธรรมดาเนี่ยที่แบบผมลงคลิปอื่นๆที่ไม่ใช่สปอย LOOKISM อ่ะผมก็ลงบ่ายสามนะเผื่อใครไม่รู้นะครับก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้เข้าที่ขอมาได้กดไลค์กด sub นะครับขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้มากๆจนจบนะครับผมสวัสดีขอไปก่อนสวัสดีครับ